สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นรุ่นจำปีคู่บารมีนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ เนื้อที่ผมจะมาให้ชมนะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ สร้างจำนวนไม่มากนะครับผมก็มีแค่ ห้าพัน เหรียญนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ กล่องก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้วัดจุฬามณีแบบนี้เลยนะครับผม ผ้ากำมะหยี่ด้านในนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับผม อันนี้ไม่ใช่นวะนะครับเป็นทองแดงขัดเงานะครับกำมะหยี่จะเป็นสีเหลืองแจ่มๆหน่อยนะครับแบบนี้ ส่วนเนื้อเหรียญนะครับก็จะเป็น ทองแดงเลยนะครับเป็นทองแดง เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็น ชื่อรุ่นเต็มๆนะครับลาภผลพูนทวีคู่บารมีสุขนิรันดร์นะครับผม ด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ หน้าเทพกับหน้ายักษ์นะครับยืนคู่กันแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีแบบนี้นะครับ ลักษณะเหรียญทรงจำปีนี้นะครับก็จะ หูเหรียญนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกับรุ่นจำปีปลดหนี้นะครับผม จะเป็นลายคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เป็นห่วงเจาะรูแบบนี้นะครับมีห่วงนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้เป็นลายกระหนกด้านข้าง ของเหรียญก็จะคล้ายกับรุ่นปลดหนี้นะครับผม นี่นะครับ ด้านบนของเหรียญนะครับตรง เศียรขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับอยู่ตรงตรงกลางนะครับ ปลายของยันก็ถึงขอบเหรียญพอดีนะครับ ส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใบหน้าเทพนะครับก็จะ ดูเข้มๆหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับยิ้มนะครับ ส่วนหน้ายักษ์นะครับก็จะมีความเข้มขลังดุดันนะครับดูบริเวณ จมูกนะครับจมูกก็จะโด่งทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งหน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์นะครับ ผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญก็ด้านหลังนะครับก็จะมีความเรียบเนียนแล้วก็เป็นเงานะครับ ถ้าเราเอียงเหรียญดูก็จะเห็นเป็นเงานะครับแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับทั้งสององค์นะครับก็ ไหล่นะครับบ่าก็จะชนกันแล้วก็เท่ากันนะครับเป็นแนวเดียวกันนะครับ เป็นองค์ที่ยืนคู่แบบกันแบบนี้นะครับแขนก็จะติดกันแล้วก็ขาก็จะติดกันแบบนี้นะครับ กระบองขององค์หน้าเทพนะครับก็จะเป็นกระบอง ทรงโค้งๆนะครับ นี่นะครับ เป็นกระบองเหลี่ยมนะครับ ทรงโค้งๆปลายแหลม ส่วนองค์หน้ายักษ์นะครับ ก็จะเป็นกระบองเกลียวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านล่างฐานนะครับ ด้านล่างฐานเขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผม นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณโน แล้วก็ผิวเหรียญก็จะเงาๆนะครับ ชายแคงก็จะเห็น ด้านซ้ายก็จะเห็นขององค์หน้าเทพนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นชายแคงของ องค์หน้ายักษ์นะครับ นี่นะครับ ผิวเหรียญ อันนี้ส่องผ่านซีลนะครับ ส่องผ่านถุงเลย นี่นะครับ ส่องผ่านถุงก็ยังสวยงามขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับ คู่บารมีสุขนิรันดร์นะครับ อยู่ท่านบนนี่เลยนะครับ แล้วก็จะมี ยันตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเหลงนะครับ ต่อโค้ดเหลงก็จะเป็นเหลงโค้ดคล้ายๆกับจำปีสี่ห้านะครับผม เป็นโค้ดเหลงหางสั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ตอกอยู่ท่านด้านบนนะครับ ส่วนยันยันที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็เป็น มีทั้งหมดเก้าตารางนะครับ ตรงกลางจะเป็นยันโสรสมงคลนะครับ แล้วก็ตรงอีกแปดตารางล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับ ล้อมรอบ คือคือ เป็นสุดยอดของยันนะครับ เป็นยันใหญ่นะครับ ที่มาประทับบนหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นอักษรจีนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อักษรจีน ส่วน เลขโค้ดตรงนี้นะครับ ก็เป็นการตอกนะครับ ตอกโค้ดนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นการเลเซอร์นะครับผม อยู่ข้างด้านล่างยันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ คู่บารมีพุทธศักราช นะครับ สองห้าหกสี่นะครับ นี่นะครับ พุทธศักราชเป็นสองห้าหกสี่นี่นะครับ ขอบเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็น แบบคมๆนะครับ คมๆขอบเหรียญ ด้านหน้าจะเป็น มีมุมเฉียงนะครับ มีมุมเฉียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ตรงขอบเหรียญตรงนี้ ตรงขอบเหรียญเราก็จะเห็นรอยตัดขอบนะครับ รอยตัดขอบ ด้านหน้ากับด้านหลังตรงกันนะครับ ก็คือตัด บล็อกตัดจะคมมากนะครับ ก็คือตัดขาดเลยนะครับ ส่วนตรงหูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็ตัดขาดแล้วก็คมนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ด้านหลังหูเหรียญก็จะเป็นแบบเจาะรูแบบนี้นะครับ เจาะรู ก็คือเป็นปั๊ม เป็นปั๊มเจาะมาจากทางด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีเบอร์ยื่นๆออกมาหน่อยนึงนะครับ ตรงที่ร้อยใส่ห่วงนะครับ ห่วงก็จะเป็นห่วงคล้องแบบนี้นะครับ ดูโดยรวมแล้วนะครับ ผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญก็จะมีความ เรียบเนียนแล้วก็เงางามนะครับ แบบนี้ สีของเหรียญนะครับ สีของเหรียญก็จะออกสีชมพูนะครับ ออกเป็นสีทองแดงแล้วก็ชมพูนะครับเนี่ยนะครับ ผิวเหรียญก็จะมีความเงาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงขัดเงานั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีความสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ เป็นผิวกระจกเลยนะครับ ออกสีชมพูนะครับ ก็เป็นเงาสะท้อนแสงแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ ทางวัดจุฬามณีนะครับจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ก็คือเข้าวัด นะครับ เข้าวัดหมดเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น เป็นการนำปัจจัยเพื่อไป บูรณะนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ก็ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญก็ถือได้ว่าได้ทำบุญร่วมกับ ทางวัดจุฬามณี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ การจัดสร้างนะครับก็รุ่นนี้นะครับ คุณนิธิพันผูกนะครับ ผมก็เป็นผู้สร้างถวายวัดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เนื่องด้วยนะครับ คุณนิธิก็ อยู่ช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือวัดมานะครับ ก็สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ อย่างมากมายนะครับ ท่านก็ มีโอกาสอันดีนะครับ ที่จะได้สร้างรุ่นนี้นะครับ เพื่อถวายให้กับทางวัดจุฬามณีนะครับ ผมก็ หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านก็ได้ออกแบบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ ผมเพื่อให้ ได้มีการจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนำทุนทรัพย์นะครับ ถวายวัดนั่นเองนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ สร้างน้อยมากๆนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับ ผมสำหรับทองแดงขัดเงาก็ ห้าพัน เหรียญเองนะครับ ผม ก็ หลายๆท่านก็อาจจะไม่ไม่ได้ทราบข่าว เพราะว่า สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการโปรโมทอะไรมากมายนะครับ ก็ เป็นการจัดสร้างนะครับ ไม่ได้มีการโปรโมทอะไรมากมาย แต่ว่าเหรียญนี้ก็ ถือได้ว่ามีการหมดอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า จำนวนจัดสร้างน้อยด้วย แล้วก็ คนที่รู้ว่าเออ ทำบุญให้กับวัดจุฬามณี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทุกคนก็อยากร่วมทำบุญด้วยนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ก็ราคาจองก็น่าจะประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ ผมก็ทำบุญกับวัดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้จองเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ผมก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีได้ทั้งหน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์นะครับ เหรียญสวยๆนะครับ ไปบูชาด้วยนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับ ได้เหรียญมงคลเอาไปบูชาด้วยนะครับ ผมก็เหรียญนี้นะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับ พร้อมๆกับรุ่นบุญอีสาน เอ้ยไม่ใช่บุญอีสานครับ พุทธศิลป์นะครับ ผมโทษที พุทธศิลป์แล้วก็รุ่นคุ้มภัยให้ลาภ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ รุ่นเจริญทรัพย์หกสี่ด้วยนะครับ ก็เป็นพิธีใหญ่นะครับ พิธี พุทธาภิเษกแล้วก็สวดนพเคราะห์ประจำปีของวัดจุฬามณีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ผมก็ใครที่ได้ไปร่วมงานก็น่าจะพอทราบว่าพิธีใหญ่มากมายนะครับ ผมก็มีเกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสก มากมายหลายท่านนะครับ สามสิบ กว่าท่านนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆนะครับ ประจำปีเลยนะครับ ผมก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เอามาให้ชมความงามกันประมาณนี้นะครับ ผม ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับ ผมก็ ผมก็พยายามจะหาเหรียญมาให้ชมกันนะครับ ว่าแต่ละรุ่นนะครับสร้างกัน มีความสวยงามอย่างไรนะครับ แล้วก็ เผื่อท่านใดมีความชอบมีความศรัทธาก็อยากจะไปเช่าหาบูชานะครับ ก็เป็นแนวทางได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ